สวัสดีค่ะ คุณผู้หญิงทุกคนคะใครบ้างคะที่ตั้งแต่ตอนสมัยวัยรุ่นนะคะ จะมีอาการปวดประจำเดือนต้องกินยาเพื่อช่วยทำให้อาการเนี่ยทุเลานะคะแล้วก็เป็นในทุกๆเดือนสะสมมานะคะจนวัย สามสิบห้า อัพ สี่สิบ นะคะเหมือนพี่แบบนี้นะคะ สี่สิบ แล้วนะทุกคน อารมณ์ทางเพศเนี่ยลดน้อยถอยลงไปด้วยนะคะเกิดการสะสมค่ะพอเกิดการสะสมปุ๊บนะคะมันจะมีอารมณ์ตามมานั่นก็คืออารมณ์ไม่ ไม่พึงประสงค์ค่ะทุกคนเออนะคะยังไงนะคะขี้หงุดหงิดขี้เหวี่ยง ขี้โวยวายนะคะ อารมณ์ไม่อยู่กับร่องกับรอยนะคะหรือที่เขาเรียกกันว่าวัยทองนั่นเองค่ะทุกคนนะคะวัยทองเป็นยังไงนอนไม่หลับเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวเย็นเดี๋ยวอะไรตามมานะคะทุกคนบางคนเนี่ย มีลูกเยอะนะคะมดลูกก็ทำงานหนักนะคะทีเนี้ยเวลานอนกับฟงกับแฟนนะคะมดลูกก็จะยิ่งต่ำค่ะทุกคนแล้วมันจะเจ็บนะคะมันจะเจ็บนะทีเนี้ยมันมันมันไม่ดีกับกับร่างกายของเราแล้วคนรอบข้างวันนี้ทุกคนค่ะโชคดีมากๆที่ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมบาชูเน่จะสามารถช่วยตอบโจทย์ปัญหาของเราได้เป็นอย่างดีนะคะตัวนี้ทานแล้วจะทำให้เราเนี่ยหลับลึกหลับนานนะคะคนที่มีตกคงตกขาวนะคะมีกลิ่นนะคะแนะนำเลยค่ะว่าทานกล่องแรกเห็นผลชัดเจนหน้าอกหย่อนคล้อยก็จะกระชับตึงขึ้นมาค่ะทุกคนคนไหนที่อกไข่ดาวไม่มีเลยนะคะไม่มีนมนะคะบอกเลยค่ะว่ามันจะสร้างฐานนมสร้างฐานหน้าอกให้กับเราค่ะทุกคนนะคะผลิตภัณฑ์อาหารเสริมบาชูเน่ของแบรนด์จ๊ะจ๋าตอบโจทย์ของคุณผู้หญิงจากที่ ล้างรากันไปตั้งนานแล้วนะคะความรู้สึก สิบสี่ อีกครั้งของเราก็จะกลับคืนมาค่ะผลิตภัณฑ์อาหารเสริมบาชูเน่แบรนด์จ๊ะจ๋าทักมาแล้วคุณจะไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนค่ะ